คุณอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ เมื่ออายุ ห้าสิบเจ็ด ปี แม้จะเป็นคนออกกำลังกายสม่ำเสมอ วิ่งวันละ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตร ไม่ปล่อยตัวให้อ้วน ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ อาการเตือนที่คุณอ๊อฟประสบก่อนเกิดเหตุ TIA หรือ Stroke ชั่วคราวคือ ตื่นมาแล้วมีอาการเวียนหัวอย่างมาก ปวดบ่าอย่างมาก รู้สึกมีอาการเหมือนจะเป็นลม เวียนหัว ความรู้สึกเหมือนอาการนอนน้อย คุณอ๊อฟคิดว่าเป็นเพราะทำงานดึกและพักผ่อนน้อย จึงไม่ได้เข้ารับการรักษาทันที ความสำคัญของการตอบสนองต่ออาการ TIA TIA เป็นภาวะที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงเพียงชั่วคราว อาการมักหายเองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เป็นสัญญาณเตือนสำคัญมากเลยครับ ว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดในสมองในอนาคตอันใกล้นี้แหละครับ หากไม่ทำการรักษาเนี่ย ก็อาจจะมีการทำลายของเนื้อสมอง หรือว่าเส้นเลือดแบบถาวรได้เช่นกัน